อ่ะสวัสดีครับทุกคนวันนี้ได้รู้ความจริงอีกหลายประเด็นเลยฮะทั้งเรื่องของจารอนซานโชที่ตอนแรกเรามีคำกล่าวหาจากแฟนฟุตบอลว่าเอริกเทนฮาก2มาตรฐานหรือเปล่าทำไมเขาถึงปฏิบัติกับซานโชไม่เหมือนกับคริสเตียโนโรนัลโดนะครับวันนี้มีกระแสออกมาบอกว่าจริงๆแล้วครับถ้าหากไม่มีบอร์ดบริหาร2คนเข้ามาเป็นตัวกลางในการประสานรอยร้าวนี่นะซานโชโดนขายแน่นอนพร้อมกันนั้นครับเรื่องใหญ่ที่เราจะมาคุยกันในค่ำคืนนี้คือแฮร์รี่แม็กไกวร์เลยครับหลังจากที่เขาให้สัมภาษณ์พิเศษกับ The Express นะครับบอกแรงถาโถมรับความกดดันที่เขาได้รับเนี่ยมันมหาศาลมากแต่เขาพร้อมที่จะรับมือสู้ต่อกับแมนยูไนเต็ดนะครับจริงๆแล้วเราล่าแม่มดเขาเกินไปไหมและช่วงที่เวสต์แฮมจะมาซื้อตัวเขาเนี่ยแมนยูล้างเขาจริงหรือเปล่าติดตามได้ทั้งหมดในคลิปค่ำคืนนี้เลยครับแต่ว่า Big News นะครับผมขอไปเริ่มต้นด้วยป็อกบากันก่อนครับเรารู้สาเหตุแล้วนะว่าทำไมเขาตรวจโดปไม่ผ่านนะครับอันนี้คือรอบแรกอยู่นะรอบ2เดี๋ยวรอตรวจอยู่นะครับก็คือเขาไปกินอาหารเสริมจากสหรัฐอเมริกาโดยวงเล็บตัวโตๆไม่ปรึกษาแพทย์สโมสรจูเวนตุส เป็นสิ่งที่ไร้ความรับผิดชอบมากๆเลยครับเขาก็ออกมาพูดพร้อมกับเอเจนต์นะครับว่าเสียใจมากนะครับเขาคิดว่ามันเป็นอาหารเสริมธรรมดา ไม่คิดว่ามันจะมีสารที่ทำให้ตรวจโดปแล้วก็ไม่ผ่านประเด็นคือพี่ทำไมมึงไม่ไปปรึกษาแพทย์เรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่มากมันหมดอนาคตได้เลยนะเว้ยเฮ้ยและถ้าหากว่า sample ที่2เนี่ยก็คือตรวจ2โดปนะครับรอบ2ถ้าพี่ไม่ผ่านอีกนะมีโอกาสเป็นนักเตะไร้สังกัดสูงมากเพราะยูเว่เขาชัดเจนมากรอบนี้มันมีกฎชัดเจนเลยครับว่าเขาจะไม่จ่ายเงิน และไอ้8ล้านยูโรต่อปีเนี่ยรวม4ปีเกือบ30ล้านยกเลิกสัญญาได้เลยนะครับป๊อกมาอาจจะเป็นเหมือน WTKR เลยและตอนนี้สเกลของจูเวนตุสเนี่ยเขาไปดูโทมัสปาเตเป็นตัวแทนแล้วนะครับก็ไม่รู้ว่าจะช่วยเขาว่าให้กำลังใจหรือว่าจะด่ามันดีนะครับทำตัวเองนะฮะทีนี้ไปที่ซานโชเลยครับประเด็นใหญ่วันนี้มีการออกมาหลังจากเมื่อวานลอรี่วิทเวลพอ on air คลิปไปใช่ไหมฮะวิทเวลมีคอลัมน์พิเศษที่แบบเขียนว่าซานโชชอบมาสายนะครับผมเคยเล่าไปหลายรอบแล้วเพราะว่าผมทำบุนเดสลีกาไงซานโชเดมเบเล่และโอบาเมยังเนี่ยคือพฤติกรรมไม่ดีมาหลายรอบมากๆแล้วนะครับแต่วันนี้ฮะมันมีการพูดออกมาว่าถ้าหากบอร์ดแมนยู2คนนะครับนำโดยจอห์นเมอร์เทอร์กับริชาร์ดอาร์โนไม่เข้าไปช่วยคุยให้เอริกเทนฮากเบาลงเนี่ยเขาโดนขายนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องแก้ข่าวเรื่องที่เทนฮาก double standard เมื่อวันที่เล่าไปแล้วนะฮะวันต่อวันนะครับวันนี้คือมีการออกมาบอกเมอร์เทอร์กับอาร์โนบอกใช้เขาเถอะเพราะตอนนี้สโมสรกำลังมีปัญหาเอาน้ำเย็นเข้าลูบไม่งั้นเนี่ยตอนแรกตั้งใจว่าจะขายเลยนะครับไม่เพียงเท่านี้ฮะ ทางฝั่งของซานโชเนี่ยเคยมีปัญหากับยูไนเต็ดตอนซื้อมาเพราะอะไรรู้ไหมฮะทีมซื้อขายก่อนหน้าในยุคของโซชาไปรับปากเขาว่าจะให้เบอร์ 7 ซึ่งตอนนั้นเนี่ยคนใส่เบอร์ 7 เบอร์ 7 คือเอเดสันคาวานี่แต่คาวานี่เนี่ยจะให้ไม่ให้เราไม่รู้ไงนะครับเพราะตอนนี้เขาไปแล้วแต่ที่ชัดเจนคือพอโรนัลโดมาเนี่ยเขาก็เลยได้เบอร์ 25 2 บวก 5 ก็เลยเป็น 7 นะครับคือค่อนข้างมีปัญหาเยอะ อย่างที่เปิดเผยอ่ะต้องไปคอยปลุกมันตื่นสายบ่อยมากมันเป็นตั้งแต่ตอนอยู่แมนซิตี้แล้วก็ดอร์ทมุนด์เอามาก็ยังเป็นอยู่ใช่ไหมแก๊งเดียวกับโอบากับไอเดเบเล่นะครับเพราะฉะนั้นก็ว่ากันไป มีกระแสบอกว่าเขาเคยเถียงกับโรนัลโดด้วยนะเพราะโดเคย แนะนำราฟ รังนิกให้เล่นระบบหน้าคู่ซานโชบอกอ้าวแล้วผมก็นั่งสำรองนะฮะเดี๋ยวค่อยมาเล่าให้ฟังนะครับทีนี้ไป คนที่เราต้องให้กำลังใจเลยครับก็คือริชาร์ลิซอนภาพเขาเป็นดูเป็นเด็กเกรียนเนาะนะครับแต่ว่าล่าสุดเนี่ยมันมีจังหวะที่เล่นให้กับทีมชาติแล้วไปนั่งร้องไห้ใช่ไหมครับคนก็ไปถามเขาเขาบอกเขาพบจิตแพทย์แล้วนะฮะคือตัวเขาเองเนี่ยมีปัญหา เครียดและซึมเศร้ามา5 เดือนแล้วทุกอย่างมันไม่เป็นไปตามที่เขาคิดเขารับแบกความกดดันไว้ค่อนข้างมากเพื่อนไม่จริงใจคนรอบข้างเขามาเพราะเงินนะครับพอเขาไม่ให้เงินคนก็ไป แต่ว่าที่เขาบอกเขานั่งร้องไห้เนี่ยเขาไม่ได้รู้สึกว่าคือคนจินตนาการว่าเขาพลาดไอ้7หลายิงออกข้ามคานเนี่ยแกบอกไม่เกี่ยวเลยครับผมไม่ได้รู้สึกว่าผมเล่นแย่ในเกมที่เจอกับโบลิเวียแต่ว่าที่นั่งร้องไห้พอดีไปคิดเรื่องนอกสนามว่าผ่านอะไรมาบ้างก็เลยร้องไห้แล้วกล้องจับมานะแต่ตอนนี้พบจิตแพทย์แน่นอนแล้วนะครับเป็นนักฟุตบอลเป็นเครียดจริงๆนะครับและแกก็บอกด้วยครับว่าต่อจากนี้เขายังคงสู้ต่อนะครับคือตู้ผมเองเคยไปเจอแกที่สนามแมนซิตี้วันนั้น ริชาร์ลิซอนเป็นนักเตะเอเวอร์ตันโอ้โหแจกลายเซ็น นอกสนามน่ารักมากแต่ว่าในสนามมันเกลียนนะครับทีนี้ครับเราไปปิดท้ายกันด้วยเปิดกุรถหรูของแฮร์รี่เคนครับคุณผู้ชมรู้ไหมฮะแฮร์รี่เคนเป็นคนที่รวยมากนะครับแล้วก็สะสมรถซุปเปอร์คาร์มากมายครับแต่วันนี้มันมีภาพเปิดเผยออกมาว่าเฮ้ยมันเป็นแรงจูงใจที่ดีนะคนอาจจะยังไม่เคยมีรถหรือว่าซื้อรถคันแรกอาจจะไม่ได้แพงแล้วแบบไปเนื้อน้อยเนื้อต่ำใจดูคันแรกของแฮร์รี่เคนครับเป็นจากัวนะครับคันนี้คุณผู้ชมเชื่อไหมว่าราคาอยู่แค่ 35,000 ปอนด์หรือว่า 1.6 ล้านเอง 1.6 ล้านสำหรับ นักฟุตบอลเนี่ยมันถูกมากใช่ไหมสำหรับเอาอาจจะแพงนะครับหลังจากนั้นพอมีตังขึ้นมาก็สะสม Bentley Continental GT Supercar 2020 อันนี้10 ล้านนะครับแล้วก็ยังคง มีความเป็นครอบครัวแม้ว่าจะขับรถโรดรถเตี้ยๆแต่มีจังหวะพอทำหน้าที่พ่อจะขับ Range Rover หรือว่าของ Land Rover ครับคู่คนรู้ไหมฮะเวลาไปอังกฤษนะครับรถที่ฮิตที่สุดเนี่ย เราอาจจะจินตนาการว่าเป็นรถสปอร์ตแต่จริงๆถ้าหากไม่ได้อยู่ลอนดอนเมืองหลวงนะรถซุปเปอร์คาร์น้อยมากส่วนใหญ่ทุกคนขับ Land Rover ครับคนอังกฤษขับรถนี้เยอะมากเพราะว่ามันไม่เล็กแล้วก็ไม่ใหญ่จนเกินไปนะครับอ่ะนี่ก็เลยมาเปิดกุให้ ได้ดูกันแต่ว่าตอนนี้เคนขับอย่างอื่นไม่ได้นอกเหนือจาก Audi หรือว่า Audi เวลาขับไปในสนามเพราะมันมีครั้งหนึ่งนะสมัยก่อนน่ะ คือไบเยิร์นกับ Audi ก็เป็น partner กันคิงส์ลีย์โกมันเคยขับแมคคาเรนเข้าไปโอ้โหโดนปรับอานสโมสรต้องไปเคลียร์ต้องนานนะครับขับข้างนอกได้แต่ถ้าเข้าไปในสนามซ้อมต้องขับ Audi เท่านั้นแฮร์รี่เคนก็เลยโดนบังคับไปนะนี่คือ big news ในค่ำคืนนี้ไม่รู้ชินกับพวงมาลัยซ้ายหรือยังนะเพราะว่าประเทศเยอรมันต้องขับพวงมาลัยซ้ายนะครับอ่ะช่วงหน้าครับผมจะไปเริ่มต้นจากแฮร์รี่แม็กไกวร์กันก่อนนะครับช่วยกันทำใจเป็นกลางอย่าเพิ่งไปโกรธไปเกลียดเขานะครับและเรามาหาคำตอบว่าเราจะเอายังไงกับเขาดีเพราะเขาประกาศจะสู้ต่อกับปีศาจแดงพร้อมกันนั้นครับอีกเรื่องหนึ่งที่น่าสนใจคือเอริก เทนฮากล่าสุดโดนวิจารณ์เรื่องการพูดผ่านสื่อเขาโดนเอาไปเปรียบกับโชเซ่มูรินโญ่แล้วนะครับเรื่องราวทั้งหมดจะเป็นอย่างไรติดตามได้ในคลิปค่ำคืนนี้ครับ คุณผู้ชมครับในช่วงนี้นะฮะไม่อยากให้ทุกคนพลาดดูในช่วงของสะสมจริงๆนะครับเพราะว่าต้นเดือนที่ผ่านมาครับเมกะสโตร์ได้มีการ mega sale ครั้งใหญ่นะครับเขาจะลดราคาหรือว่าลดของที่เหลือแบบ3ชิ้น5ชิ้นในแต่ละ section เนี่ยมาให้คุณผู้ชมได้เป็นเจ้าของนะครับเพราะว่าเขาจะเอาล็อตใหม่เข้าไปแล้วนะครับทีเนี้ยมันก็จะมีแจ็คเก็ตเหลือ5ตัวนะครับตัวของเสื้อเชิ้ตเหลือ3ตัวแบบนี้นะครับช่วงนี้ก็จะเป็นของลดราคาค่อนข้างเยอะทีเดียวนะครับวันนี้ผมได้แจ็คเก็ตตัวนี้ครับสำหรับปีศาจแดงสีแดงนะฮะผมจำได้ตัวเนี้ยผมเคยปล่อยน่าจะสีดำไปนะครับราคาตอนนั้นนะจำได้เลยว่าลดราคาแล้วยังเหลือประมาณเกือบ 4,000 หรือว่า 4,000 กว่าบาทนี่แหละแต่ตัวเนี้ยได้มาแบบค่อนข้างถูกเลยนะครับไม่ถึง 3,000 บาทนะครับรวมภาษีนำเข้าทุกอย่างแล้วผมปล่อยได้ในราคา 3,199 บาทนะครับแต่ว่าพอมันเป็นของ mega sale อ่ะมันจะเหลือไม่เยอะและไซส์ก็ไม่เยอะด้วยนะครับเพราะฉะนั้นครับตัวที่ได้มานะตัวนี้นะฮะสวยมากนะครับแจ็คเก็ตปีศาจแดงนะครับผมได้ไซส์ M มาทั้งหมด3ตัวครับ M ยุโรปนะครับหรือว่า L ประเทศไทยนะครับ3ตัวเท่านั้นครับ 3,199 บาทใครอยากได้รีบไลน์หาน้องผมได้เลยและก็อีกตัวหนึ่งอันนี้ก็ทีเด็ดผมเห็นแล้วรอบแรกน้ำลายหกเลยอะแต่พอเข้าไปพระเจ้าเหลือ2ชิ้นนะครับอ่ะแต่ไม่เป็นไรฮะบอกแล้ว mega sale มันจะเป็นอย่างนี้2ชิ้นนี้คือเสื้อทีเชิ้ตที่สวยมากของ Adidas และปีศาจแดงสีขาวนะครับใส่และอย่างหรูอย่างผู้ดีแต่ประเด็นคือมันมีเพียงแค่2ตัวเท่านั้นครับแต่ว่าลดราคาฮะจากถ้าเป็นราคาไทย 2,700 ลดมา 2,500 ใช่ไหมผมปล่อยได้ 1,999 บาทครับเพราะว่าได้มาประมาณ 1,700 ลงภาษีนำเข้าชิปปิ้งนิดหน่อย 1,999 บาทมีแค่2ตัวเพราะฉะนั้นใครอยากได้เสื้อแจ็คเก็ตตัวนี้หรือว่าเสื้อทีเชิ้ตที่โคตรหรูหรานะครับวันนี้ปล่อยของแค่5ตัวเป็น mega sale จากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับ ตอนนี้เหลือเวลาเพียงแค่ 1 วันนะครับสำหรับฟุตบอลพรีเมียร์ลีกจะกลับมาเตะครับแมนยูจะลงสนามเจอกับไบรตัน 3 ทุ่มตรงในวันเสาร์นี้นะฮะซึ่งปัญหาหลักของเราคืออาการบาดเจ็บโดยเฉพาะเกมรับครับเข้าขั้นวิกฤตเลยนะเพราะว่าเจ็บกันระนาวอย่างที่ผมเคยบอกว่ามีถึง13 คนนะฮะวันนี้มีการกำหนด comeback ของนักเตะบางคนแล้วนะครับซึ่งไม่ใช่กองหลังนะครับ2คนที่เราได้กลับมาก็คือโซเฟียนอัมราบัตแล้วก็เมสันเมาครับอัมราบัตเจ็บไม่เยอะครับในเกมทีมชาติกับโมร็อกโกนะครับโชคดีที่ผู้จัดการทีมเขาถอดออกในช่วงพักครึ่งนะครับก็เลย comeback ได้นะครับล่าสุดมีการคาดหมายว่าอย่างน้อย นักเตะหมายเลข4คนใหม่ของเราจะมีชื่อเป็นตัวสำรองแน่ๆนะครับถ้าเทนฮากไม่บ้าจี้ส่งลงตัวจริงเลยก็จะนั่งอยู่ที่มานั่งนะครับในขณะที่เมสันเมาส์เนี่ยซ้อมทั้งสัปดาห์แล้วแต่ ตัวของบอสเองไม่มั่นใจว่าเมาส์อาการ hamstring เนี่ยจะหนักหนาแค่ไหน คนก็เลยจับสังเกตจากคำพูดของเทนฮากว่าไม่น่าจะพร้อมในเกมพรีเมียร์ลีกอย่างน้อยๆเร็วที่สุดน่าจะไปที่เจอบาเยิร์นมิวนิกกับยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกนั่นคือ2มิดฟิลด์ที่กลับมาได้นะครับทีนี้กองหลังไม่ดีเลยคนแรกคือราฟาเอลวารานนี่ก็เจ็บหลังเช่นเดียวกันนะครับเจ็บในเกมล่าสุดที่เราเจอกับ Nottingham Forest ก่อนเจออาร์เซนอลนะครับที่บ่นๆว่ามีอาการเจ็บเทนฮากสักถอดเร็วแล้วนะครับตอนนี้ ผลการอัปเดตยังไม่มีอะไรดีขึ้นก็เรียกได้ว่าทั้งกันยายนไม่ได้เห็นหน้าราฟาเอลวารานแน่นอนตามที่ผมบอกนะคนที่2เนี่ยก็ตามคาดกับลุคชอยังไม่มีการกำหนด comeback นะครับคร่าวๆก็คือเขาเจ็บไอ้ตรงที่เคยผ่าขาหัก2ท่อน อย่างดีสุดคือกลับมาคริสต์มาสอย่างแย่คือหลังปีใหม่นะครับคนที่3อันนี้กองหลังด้วยกันทั้งสิ้นแล้วนะครับคนที่3คือมาเลเซียไอ้มาเลเซียเนี่ยมีแต่คนถามว่าสรุปเป็นอะไรกันแน่เห็นบอกเจ็บกล้ามเนื้อเจ็บนานมาก pre-season คือเอาง่ายมาเลเซียมันเจ็บตั้งแต่มิถุนายนเนอะ เดือน6โอ้ยมันเจ็บ3เดือนนะคนตกใจแบบอายุ24เจ็บอะไรนานขนาดนั้นนะครับ ล่าสุดกำหนด comeback คืออีกประมาณ3สัปดาห์นะครับแล้วคนสุดท้ายอันเนี้ย โอเคแล้วลิซันโดมาร์ติเนสหลังจากมีอาการเจ็บที่เท้านะครับก็จะกลับมาแล้วก็ซ้อมกับทีมชาติอาร์เจนตินาเรียบร้อยนะครับก็เท่ากับว่าลิซันโดกลับมาคนเดียวนะครับมันทำให้เราต้องมานั่งพูดถึงกองหลังอดีตกัปตันทีมคนนี้ของเรา ก็คือแฮร์รี่ แม็กไกวร์ นะครับ คนวิจารณ์เขาเยอะมาก วันนี้สื่อมวลชนก็เขียนเพราะว่า เขาไปให้สัมภาษณ์กับ Daily Express น้อยครั้งที่ Express จะได้ Exclusive นะครับคำพูดของเขามันแสดงให้เห็นทัศนะบางอย่าง
Hit me
และเราก็จะมานั่งคุยกันว่า
On my mind,
การที่เขาแย่ขนาดนี้มันเป็นเพราะโซเชียลมีเดียส่วนหนึ่งหรือเปล่านะครับแม็กไกวร์
Fear, scared for my life.
ไปออก
Until I got into
Daily Express แล้ว
prison cell,
มีการเปิดเผยออกมาว่า เขาเป็นคนที่โดนบูลลี่มากที่สุดอันดับ
I got
2 ของประเทศอังกฤษ
guys who was in
เมื่อปีที่แล้วโดน Twitter เสียดสีแล้วเย้ยหยัน
Not
8,954 ครั้ง
it was
คนที่มาเป็นอันดับที่ 1 คือคริสเตียโนโรนัลโด
the night. Calm down
1,205 12,520 ทวิต
panic, anxiety,
นะครับ วันนี้เขาออกมาพูดว่าจริงๆแล้วถามว่าเขา
mate, to be honest,
ท้อใจไหมนะครับ เขาก็บอ กว่า
night
มันก็ไม่มีความสุขหรอก
friends and my family
แต่ Boo can't stop me ผมเคยแนะนำไปแล้วว่า B O O Boo คือ คำโห่
that's the main
แม็กไกวร์พูดเลยครับ Boo can't stop me ผมคงไม่อยากจะพูดคำว่า ผม happy กับการโดนด่านะ แล้วทำให้ผมเล่นดีอันนี้มันคงไม่ใช่ผม แต่ว่าทำยังไงได้แหละในเมื่อทุกสิ่งทุกอย่างมันไม่สามารถที่จะ control ได้ ผมก็พร้อมที่จะสู้ต่อ ผมไม่อยากจะพูดว่าผมยอมแพ้แล้วแล้วผมขอเลิกเล่นเลยนะครับ คำหนึ่งที่เขาพูดได้ค่อนข้างดีแล้วผมคิดว่าจากลักษณะท่าทางเขาได้จะพูดจริงคือ เขาบอกว่าเขาไม่มายกับการที่เขาโดนเอาไปเป็นแพะรับบาป เพราะทุกครั้ง ถ้าหากผมโดนด่าเนี่ยคู่หูที่เล่นเซนเตอร์คู่กับผมอ่ะ จะเล่นง่ายขึ้น เพราะว่าความกดดันทั้งหลายแหล่มันตกมาอยู่ที่ผม คนที่คู่กับผมยังไงก็สบาย เพราะยังไงก็ไม่โดนด่าเขาขอรับไว้คนเดียวนะครับโหคือคำพูดค่อนข้างหล่อมากเลยนะครับ แต่ถามว่าตัวของเขามีความรู้สึกน้อยเนื้อต่ำใจไหมมันก็แน่นอนนะครับ อย่างเขาบอกว่าไอ้ลูกที่เขาทำเข้าประตูตัวเองเนี่ย ก็อยากให้แฟนฟุตบอลเข้าใจด้วย ว่าผมเนี่ยตลอด1เดือนที่ผ่านมาผมแทบจะไม่ได้เล่นเลย โอกาสผมเล่นน้อยมาก Manager ของยูไนเต็ดเนี่ย select ผมแค่บางทีนัดเดียวแบบเนี้ย ผมก็ได้หวังว่าหลังจากเนี้ยผมจะมีโอกาสได้ลงสนามมากขึ้นผมอยากเล่นฟุตบอล และถ้าผมได้เคาะสนิมผมก็น่าจะโชว์ฟอร์มได้ดีขึ้นนะครับ ก็ต้องขอโทษที่แบบ ทำเข้าประตูตัวเองกับทีมชาตินะครับ ซึ่งมันก็เซ็งนะแต่ว่ามันล้างสนามไปนานนะครับ ทีนี้ฮะเจมี่คาร์ราเกอร์ก็ออกมาพูดเรื่องนี้เหมือนกันนะครับว่าจริง ๆ แล้วคือตอนนี้แม็กไกวร์เป็นประเด็นใหญ่มากว่าเอ้ยสรุปแล้วเซาเกตเนี่ย เหมือนช่วยหรือว่าซ้ำเติมเขาก็แน่ เพราะเขาไม่มีแมตช์เลย ก็เอาลงไปแล้วก็พลาดนะครับ แต่ว่าไอ้แมตช์แรกของทีมชาติอ่ะอันนั้นอ่ะส่วนใหญ่สื่อมวลชนเสี้ยมนะครับ ที่มันมีช็อต เขาไปประกบเกอร์เฮียจริงๆไม่ใช่นะฮะที่เจอกับยูเครนอ่ะเพราะว่าคนหลุดตำแหน่งวันนั้นอ่ะที่โดนตีเสมออ่ะคือเดแคนไลท์กับจอร์แดนเฮนเดอร์สันนะครับแต่ถามว่าแม็กไกวร์เล่นดีไหมก็ไม่ได้ดีหรอกแต่ว่ามันเอาคอนเทนต์มาเล่นเกินจริงแต่นัดที่2ทำเข้าประตูตัวเองนะก็ต้องด่านะครับทีนี้ครับเจมี่คาร์ราเกอร์ก็พูดถึงประเด็นของแม็กไกวร์ครับว่าในมุมมองเขาอะครับเขามองว่า คือแฮร์รี่แม็กไกวร์โดนด่า
Seeing it in the
มากจนเกินไป
it's the same now. You
โดยเฉพาะคนที่เขาไม่เห็นด้วยมากๆ คือคนที่มาใหม่อย่างอังเดรโอนาน่าเป็นช็อตที่ใช้คำว่า disgrace disgrace คือน่าอายมากที่โอนาน่าพยายามเอาชนะใจแมนยูด้วยการหาเหยื่อ หาแพะแล้วก็ด่า แฮร์รี่แม็กไกวร์แบบนั้นในเกมที่เจอกับโบรุสเซียดอร์ทมุนด์คุณไม่มีความเคารพเขาเลยและเขาพลาดขนาดนั้นหรือเปล่า
Plenty
นะครับพร้อมกันนั้นครับ
church every day.
แม้กระทั่ง
He still goes
วันที่คริสเตียโนโรนัลโดมีปัญหากับสโมสรคนก็
Know if
บอกไปว่าในห้องแต่ง ตัวเนี่ย
words he says to me was
โดต้องทะเลาะกับแม็กไกวร์แน่ๆเลยนั่นคือสมมติฐานที่ดีที่สุดว่าอะไรมี อึมีฉี่ก็โยนให้แม็กไกวร์ทั้งที่จริงๆแล้วสุดท้ายโรนัลโดเป็นคนเชิญ
a baby That's fine.
เพื่อนมากินข้าวที่บ้านหนึ่งในนั้นเป็นแม็กไกวร์นะครับเขามีปัญหากับคนอื่นซึ่งทุกคนก็รู้ว่าน่าจะเป็นเมสันกรีนวูดซะมากกว่าไม่ใช่แรชฟอร์ดแน่นอนและไม่ใช่แม็กไกวร์แน่นอนแม็กไกวร์ซีเขาจะตายนะครับทีนี้ครับผมก็อยากจะถามคุณผู้ชมว่า และสุดท้ายจริงๆแล้วเนี่ยปัญหาของเขามันอยู่ที่ตรงไหน แน่นอนมาเริ่มต้นจากเรื่องราวนอกสนามที่กรีซที่ผมเคยเล่าไปแต่ทำไมคนเรามันไม่สามารถที่จะตั้งต้นกันใหม่ได้เลยทั้งที่จริงๆแล้วเขา เป็นคนก็มีฝีมือตั้งแต่อยู่กับเลสเตอร์ซิตี้แล้วนะครับมันเกิดอะไรขึ้นกันแน่นะครับ คุณผู้ชมคิดเห็นอย่างไรคอมเมนต์เข้ามาผมอยากได้ความเห็นของคนดูด้วยนะครับในมุมของว่าแม็กไกวร์ปัญหาจริงๆเนื้อแท้มันอยู่ที่อะไรนะแต่ถ้าเป็นมุมมองผมนะครับผมมองว่าด้วยวิธีการเล่นของเขาที่ค่อนข้างที่จะเสี่ยงและมั่นใจตัวเองสูงเนี่ย วิธีการจ่ายบอลของเขาแคบๆพาบอลขึ้นไปเนี่ยมันต้องมาพร้อมกับวันที่คุณมีความเชื่อมั่นน่ะแต่มึงไปทำในวันที่โดนด่าอยู่แล้วพอเล่นยากก็เลยยิ่งพลาดง่ายจับบอลยาวโดนเสียบอลอะไรแบบเนี้ยนะครับซึ่งตอนแรกในสมัยก่อนมันเป็นจุดเด่นของเขาไงนะครับอ่ะก็เอาใจช่วยนะครับเราเหลือกองหลังไม่เยอะแล้วถ้าไม่เอามันอีกก็ไม่มีใครแล้วนะครับทีนี้มาถึงผู้จัดการทีมของเราก็โดนด่า2วันติดนะครับแม้ว่าวันนี้จะได้รับการแก้ข่าวว่าโอเคเขาไม่ได้2มาตรฐานถ้าหากไม่ได้เมอร์เทอร์กับริชาร์ดอาร์โนซานโชมันคงโดนขายไปแล้วนะครับแต่วันนี้ The Athletic ก็ออกมาเปรียบเทียบครับว่าหลังจากนี้ กุนซือจะพูดอะไรหรือว่าจะวิจารณ์นักบอลตัวเองออกสาธารณะเนี่ยมันทำไม่ได้นะแล้วก็มีผลเสียมากมีตัวอย่างให้ดูเต็มแล้วแล้วเขาเอา เทนฮากไปเปรียบเทียบกับมูรินโญ่นะครับคือเอริกเทนฮากเนี่ย คนวิเคราะห์กันวันนี้นักจิตวิทยาวิเคราะห์ถามว่าทำไมอยู่ดีๆเขาถึงตะบะแตกเหรอหรือไปโทษซานโชออกสื่อแบบนั้นนะครับวันนี้มองตรงกันว่าจริงๆแล้วครับเขาแค่เบี่ยงเบนครับผู้จัดการทีมหลายๆคนฉลาดมากในการที่แบบว่าถ้าหากไม่ไหวแล้วกับ pressure นี้เขาพร้อมที่จะเอาตัวรอดครับถ้าพูดกันตามตรงคือก็บอกว่าอ๋อซานโชมันคือจุดประเด็นขึ้นมาเพราะวันนั้นเพิ่งจะแพ้อาร์เซนอล 3-1 จากการโจมตีที่อาจจะโดนรับไปคนเดียวก็แบ่งไปนะอันนี้เขามองในมุมค่อนข้างเห็นแก่ตัวนะครับเขาบอกว่าก็คือการโยน บาปให้กับนักฟุตบอลคนหนึ่งรับแทนนะครับคุณผู้ชมเห็นด้วยบอกคอมเมนต์เข้ามานะทีนี้ก็มีการเปรียบเทียบกันว่าเฮ้ยในยุคของกุนซือในสมัยก่อนเนี่ยถ้าออกมาพูด ออกสื่อเนี่ยนะพังทุกรายนะครับไม่ว่าจะเป็นทางฝั่งของแฮร์รี่เลดเนี่ย ปู่แฮร์รี่เนี่ยครั้งหนึ่งเคยด่าดาเลนเบนและอาเดลทารับนะครับบอกว่า ทำไมสเปอร์ในยุคนั้นถึงเสียประตูง่ายเป็นเพราะว่าทารับอ่ะมันไม่วิ่งมันไม่ไล่บอลผมเนี่ยแก่ๆอย่างเงี้ยยังวิ่งเยอะออกมาเลยสุดท้ายก็ต้องออกมาขอโทษนักเตะเพราะนักเตะไม่พอใจมากว่าไปประจานเขาแบบนั้นเขาออกสื่อครั้งหนึ่ง สุดยอดการพูดออกสื่อตลอดกาลอย่างโชเซ่ มูรินโญ่มาขโมย headline ของสื่อได้ทุกครั้ง บอกว่าผมเป็น The Special One ครั้งแรกที่คุมเชลซี มาถึงเกาะอังกฤษนะครับก็พลาดไม่รู้กี่ครั้งนะครับตอนที่คุมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเขาเคยบอกว่าลุคชอเนี่ยนักข่าวชมว่าลุคชอเล่นดีขึ้นนะเขาบอกอ๋อแน่นอนแต่ว่าชอมันใช้เท้ากับใช้ตัวมันนะแต่จริงๆแล้วสมองสั่งการอ่ะมันใช้หัวผมอยู่โอ้โหเป็นคำพูดที่รุนแรงแล้วก็ดูถูกมากนะครับคือเขาบอกว่าจริงๆแล้วอ่ะเขาอ่ะ ลุคชอใช้สมองผมในการเล่นบอล เพราะทุกครั้งผมต้องไปยืนบอกมันว่าเฮ้ยขึ้นทางซ้ายขึ้นทางขวาเดินขึ้นหน้าหน่อยสิมันแค่ใช้เท้ามันกับตัวมันลำตัวมันนอกนั้นอ่ะสมองมันเป็นสมองผมโหลุคชอเกลียดคำพูดนี้มากและคนไปดูที่สนามทุกครั้งจะพูดเลยครับว่า ถ้าหากครึ่งแรกมูรินโญ่อยู่ฝั่งเดียวคือชอเป็นแบ็กซ้ายใช่ป่ะสมมติผู้จัดการทีมอยู่นี้ลุคชอขึ้นทางซ้ายถ้าหากอยู่ฝั่งเดียวกันลุคชอเล่นโคตรโคตรแย่เลยแต่ถ้าหากว่าย้ายไปฝั่งหนึ่งพอครึ่งหลังมูรินโญ่อยู่ฝั่งนี้ลุคชอต้องมาอยู่ฝั่งนี้แล้วเพราะว่ามันต้องสลับฝั่งเล่นเนี่ยลุคชอจะเล่นดีทันทีนะครับแล้วก็อีกครั้งหนึ่งครับตอนที่เขาคุมสเปอร์นะครับเขาเคยด่า ตองกีเอ็นดอมเบเล่นะครับบอกในเกมที่สเปอร์เจอเบอร์ลี่บอกรู้ทำไมสเปอร์ถึงเล่นแย่ขนาดนี้มูรินโญ่บอกว่าอ๋อเพราะว่าวันนั้นเราไม่มีกองกลางเลยไม่มีกองกลางสักตัวเลยเขาประชดเอ็นดอมเบเล่ว่าไม่อยู่ในสนามนะครับซึ่งทุกครั้งเนี่ยมันก็มาพร้อมกับการที่เขาโดนไล่ออกมาโดยตลอดคนก็เลยเอาไปเปรียบเทียบว่าต่อจากนี้นะ ผู้จัดการทีมจะพูดอะไรต้องระวังปากมากๆคล้ายกับยุคของเซอร์อเล็กซ์เฟอร์กูสันนี่คือปรมาจารย์เลยนะครับเขามีปัญหากับเดวิดเบคแฮมถึงขนาดเตะสตั๊ดใส่คิ้วเบคแฮมแตกด้วยความไม่ตั้งใจนะฮะคือหัวเต็มข้อแล้วบอลมันไอสตั๊ดมันปลิวมาโดนคิ้วแตกนะครับเคยมีปัญหาคริสเตียโนโรนัลโดขอย้ายไปเรอัลมาดริดเฟอร์กี้เงียบ เวย์น รูนี่ปี 2010 ขอย้ายทีมเพราะขาดความท้าทายเฟอร์กี้เงียบแล้วจัดการทุกอย่างในห้องแต่งตัว แม้กระทั่งเคสของรอยคีนนะครับแต่สุดท้ายก็ต้องขายรอยคีนไปเพราะว่าด่าแฟนบอลนะฮะเพราะฉะนั้นเอริกเทนฮากโดนด่าเรื่องการพูดในที่สาธารณชนค่อนข้างเยอะใน2อันนี้นะครับอ่ะนี่คือเรื่อง Exclusive ในค่ำคืนนี้แม็กไกวร์กับเอริกเทนฮากรับไปนะครับก่อนที่จะแข่งในวันเสาร์นะครับช่วงสุดท้ายครับคุณผู้ชมครับวันนี้ผมพูดไปแล้วว่า Mega Store มีงาน Mega Sale ช่วงนี้เขาจะลดราคาค่อนข้างเยอะให้รอติดตามช่วงของสะสมดีๆนะครับอย่างเช่นเสื้อตัวนี้นะครับผมได้ลดราคามาค่อนข้างเยอะครับตัวสีดำผมเคยปล่อยไปราคา 4,000 กว่าบาทใช่ไหมฮะแต่ตัวนี้ครับผมได้มาราคา ต่ำกว่า 3,000 ครับรวมภาษีนำเข้ารวมชิปปิ้ง แต่ว่ามันมีไซส์ M แค่ 3 ตัวนะครับคือของเซลล์ก็ต้องยอมรับว่าจำนวนมันอาจจะน้อยหน่อยอย่างไรก็ตามครับ3คนนี้จะได้ไปนะครับผมลดราคาให้เหลือ 3,199 บาทนะฮะในไซส์ M ยุโรปใครอยากได้รีบไลน์หาของผมได้เลยและก็มีเก็บตกเสื้อตัวนี้อีก2ตัวครับเป็นเสื้อที่สวยและหรูมากผมซื้อมา3เก็บไว้1นะนี่คือเสื้อทีเชิ้ตของปีศาจแดงใส่แล้วหรูหรามากสีขาวดำ Adidas ปีศาจแดงนะฮะลดราคาจากประมาณ 2,500 2,700 นะครับเหลือ 1,999 บาทนะครับเหลือแค่2ตัวเท่านั้นเพราะฉะนั้นวันนี้เราปล่อยแค่ Exclusive 5 ตัว Mega Sale จาก Manchester United นะครับรีบไลน์หาของผมได้เลย แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันนะครับพรุ่งนี้ผมจะสดจากที่บ้านนะครับพอดีติดธุระนิดนึงแต่ก็จะมาทำคลิปเหมือนเดิมบ๊ายบาย แล้วเดี๋ยวเจอกันจากสตูดิโอบ้านผม